สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามือนี้กับพ่อกับผมคือเก่าครับนะโจในช่องโจพรานอุดรมือนี้ได้มีโอกาสออกมาซ้ำหมายเดิมนะครับทางนี้ผมบอกไว้ว่าผมต้องออกมาซ้ำแน่นอนนะนี่ไม้นี่ก็มาดูกันเลยว่า เย็นนี้โจพรานอุดรจะมีผลงานบ่หลังเลิกงานนะเขาก็มาจวดกันเลยนี่น้ำก็เริ่มลงเฮ้ยดูดูดูเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะ นี่มาดูกันเลยว่าจะมีผลงานหลายหรือหน่อยนะไปไปกันเลยเรา เฮ้ยกัดแล้ว โหกัดระว่าง โอเคเลย กัดระว่างนะครับ กัดระว่างมันต้องซ้ำมันต้องเจอดอกซ้ำ อืม อืม กัดอีกแล้วโอ้โห โอ้โห สงสัยกัดโดนเลย เอออย่างวะ กัดโดน ตัวเบ็ดนะครับเมื่อกี้เนี่ย โหบะเขาเนียงเลยวะ เดินมาแล้วนะครับ ถึงที่หมาย เอาหมายแรกส่งเข้าไป ชงเข้าไปเลย มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้ โอ้โหกัดแล้วดึงไปเลย กัดฟงนะ นี่ตายเลย โอ้โหยุ่งเยอะมากเฮ้ยกัดแล้ว ดูว่าพออยู่โอ้โหหลายตัวมาก ดูเถอะ ยุ่งเยอะนะ เอ้ยกัดปัง หลุด หลุดนะครับ เอาอีกวะ โอ้โหดูเป็นคลื่นแล่นวุ่นวันวุ่นวันเลยนะปลาช่อนนะโคตรเยอะ โอ้ยุ่งก็เยอะ ฝนตกไหมครับยุ่งออกมานะ ปัง ดูอยู่โอ้โห โอ้ โคตรเยอะ โคตรหลุดดีด้วย เฮ้ย อืม อืม เฮ้ยเลย โอ้โหโอ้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 ดูมันตามมาดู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 เด้อไอ้ไอ้ ตอนได้กินโอ้โอ้โอ้โหกระชากเลย โอ้ คือว่า มันหยาดกันกินแล้ว เอาติดติด เอาดูไหมดู เฮ้ยมาแล้วต้มเรียบร้อยส่งสายหวดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันอันนี้โอ้ยอยู่วะ โอ้ยหลุด ตาย โอ้ โอ้ยจะหลุดเลยวะ เอ้ยเอาอีกแล้ว อยู่ไหมดวงนี้อยู่ โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้โห มันเป็นบ้านเอียงวะ คือว่าป่ามันกินแล้วแว่งมากเลยนะครับ อืม เอ้ยกัดไหม ว่ากัดเป็นคืนมาสิ นี่บ่มันอยู่นี่บ่ นี่ก็ลุย เอากัดสิ อะไรอะไร อะไรไปจุบจุบจิบจิบตรงนี้ อยู่ครับอยู่ดอกนี้ตัวแรกครับผมอืม บอกแล้วอะไรจุบจุบจิบจิบนะครับ นี่ ตัวแรกของเรามาแล้ว นี่ครับ โอ้โหลายสวยมากเดี๋ยวต้องแบบฝ่าวปลดป่าแล้วก็ฝ่าวตกนะเพราะว่าถ้าเริ่มค่ำมานี่ยุ่งนี่โคตรเยอะ ไปเอาปลดป่าครับผมแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ไม่สามารถทำให้ปลาตกใจได้ เอ้ยเอ้ยกัดไม่โดน โอ้โหกัดไม่โดน โอ้โหกัดไม่โดนนะ เอาไม่รู้จานเอาไม่รู้จาน โอ้โอ้โอ้ โอ้ อยู่อยู่ดอกนี้อยู่เต็มคาราเบล โห จวดมาเลย โอ้โหนี่ เต็มปากเลยนะครับขนาดไม่ได้ส่งสายเลย หืม คือแบบป่าแถวนี้แม่งยังเยอะอะ นี่ครับ โห บันเทิงเลยสิครับงานนี้โคตรเด็ดอะ ไปเดี๋ยวเราปลดปลาก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงเข้าไปเลยนะครับอืม อืม อยู่เนี่ยเมื่อกี้ เพียบเลย โอ้โห อยู่อยู่ดอกนี้อยู่ งัด งัดขึ้นมางัดขึ้นมา งัดขึ้นมานี่ นี่ต้องแบบนี้ นี่มันต้องแบบนี้ถึงจะมัน เต็มคาราเบลนะครับดอกนี้ โห ตัวใหญ่นะมันตัวหน่อยนะครับถือว่าปลาอยู่แถวนี้แม่งยังเยอะนะ โหแต้มที่สามแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราปลดปลานะครับ อ่ะใส่ถุงกันเลยนะครับ โอ้โห อ้วนตับเลยวะ อ้วนตับ โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอาจารย์ อืม ไม่โดนอะไรทิศ ตัวใหม่ก็ได้วะ โอ้ เบ็ดของ ถ้าถูกแล้วกี่เบ็ดของนะ กี่นี่เบ็ดของนะครับ เอ้ยกัดแล้ว อยู่อยู่ดอกนี้อยู่อีกแล้ว โอ้ อืม ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้ โหโคตรมันว่ะ โห เรียกสายบันเทิง ว่าปากเลยว่ะอาปากมึงดู หมอตรวจแขวดู โอ้ ว่าเขาแล้วครับถ้าบ่มีคีปเปอร์นี่อันตรายมากนะครับแล้วก็ครีมครีมผมก็บ่ได้เอามานะ โอ้โหถือว่าอ้วนตับเลยนะ ตัวที่เท่าใดแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคน้ำมันเลย แบบ ห่าวๆในจังหน่อยนะก็เลยแบบ หาตัวง่ายมากแล้วก็น้ำกันตื้นนะครับ ตึม ตีลังกา อยู่บ่อยู่เสยมา ไอ้น้อง ตีลังกามาเลยนะครับอืม ใส่นี่ก็แบบบ่ใหญ่หลายนะคือแบบน้อยๆนะ โอเคใส่นี่เป็นใส่ปลาเกลือนะ โอเคเลยนะครับ กัดปุบทรงสายปั๊บเลยนะ ที่นี่เลย มาแล้วมาแล้วโอ้โห อยู่อยู่ปลาบินเฮ้ย เฮ้ยพันไป นี่ เด็ดเลยกระเทยบอกนะครับ พันไปเลยนะ โอ้โห ครับ เอาอยู่แน่นอนครับผม มันเทิงเลยนะ โอ้โห ใส่แบบ แขนนะ นี่ครับประมาณ ช่วงนี้ต้องทำเวลานะเพราะว่าถ้าค่ำมากเขาจะบ่มีสิทธิ์ที่จะทำเวลานะ เพราะว่าปลามัน กินจำกัดนะ อาจจะค่ำมากอาจจะบ่กินก็ได้นะ นี่ตัวนึงนี่นะ พวกนึงนี่นี่นะ เฮ้ยกัดแล้ว เช็คสาย หวดเช็คสายแล้วหวดโอ้โหเต็มคาราเบลโอ้ โหตัวนี้ใหญ่มากนะต้องเดินเข้าไปนะ งัดบ่ได้เลย โอ้ผมยิงบ่อยากยางเลยเพราะว่าถ้าเดินไปในยุ่งจะตกใจแล้วมันก็บินขึ้นมากัดเฮา โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก มา โห ยางดำเลยวะ ดำเมื่อมเลยนะครับนึกว่าปลา นึกว่าปลาช่อนเกาหลีนะครับโอ้ ใหญ่ๆเลยครับ งามมากเลย โห ไปครับผมเดี๋ยวปลดปลานะ ไปหลังจากที่เขาปลดปลาแล้วก็ลุยกันต่อเลยนะ ไม่รอช้านะครับ อีกอย่างเล่า เพราะมีตัว อีกนะ ทีนี้งัดมั่นมากเลย ตัวแถวบนมีวะ เฮ้ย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 กัดเหรอสงสัยอีกแล้วสงสัยอีกแล้วอยู่ครับอยู่ดอกนี้อ่ะ โอ้ โอ้ยหลุด โอ้หลุดนะ หืม เสียดายมาก กัดบ่ได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปัง โอ้โห โหเป็นคืนมาเลยวะ โหดมาก คือว่า มันบ่ย่านคนเลยนะ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่นบ่นั่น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  อยู่ครับอยู่ดอกนี้สับย้ำอีกที โอ้ โหไง โอ้ โอ้โห ออกค้างยังเหนียวเลยวะ โอ้ โห ใหญ่มากนะตัวนี้นะ โอ้ยุ่งกับอะไร ติดปลาผักบุ้งนะ เอ้ยเอ้ยเจนเย็นโอ้โหคันเบ็ดเบ็ดเบ็ด เกือบไปแล้ว รอให้มันเหนื่อยก่อนนะ โอ้ใส่แบบใหญ่ๆเลยนะ หืม ไปเดี๋ยวปลดปลานะครับตกกันตัวเออโอ้โห ทุลักทุเลมาก สูบ่ไหวสูยุ่งเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โห ผมได้หมุนหนีเนี่ย กาว่าเมาแบบโตไกลๆมูเนี่ยเพราะว่า ถ้ามันตกใจผมยานมันออกออกก่อนนะในหมุนหนีนะ เออจะเอาเลยวะ มันใส่แบบทีละเป็นสิบตัวนะเห็นบ่ครับมันขึ้นมันขึ้นมาเห็นบ่ โอ้เยอะมากปลาช่อนนะ นี่เขารอรอมันออกมาแล้วก็เมาแบบตัวไกลๆเนี่ยนะไม่ต้องแบบตัวไกลนะ มันก็ตัวไกลนี่แบบ เดี๋ยวมันแตกฝูงแล้วตกใจอีก ปัง อยู่ดอกนี้อยู่ ยังไงก็อยู่ครับ มา นี่ ผมสายงัดอยู่แล้ว โห นี่ครับ งัดอย่างเดียวครับมือเนี่ย บุฟเฟ่ปลาช่อนนะ โอ้ จะตรงงามมาก เก็บอย่างเดียวเรา อันนี้คือ เก็บอย่างเดียววันนี้ ครับ เดี๋ยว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  ดินนะ มูนีเละเลยวะ มา ใส่ถุงนะครับ เอ้ย อยู่ดอกนี้อยู่ปลาโดดโอ้สะบัด โห สะบัดนะหลุดนะครับ อืมกัดสงสัย เฮ้ยค่ายนะ ค่ายเนอะไอ้กัดอีกแล้ว กัดไม่โดน อืม กัดไม่โดนนะ สักทีสิ กัดแล้ว อยู่ดอกนี้อยู่ครับอยู่ เต็มคาราเบล โอ้โหหลุด หลุดนะ ตายสิ จำคาราเบลเลยวะ เอ้ย เอ้ย อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน อืมอืม อืมมาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่ ตัวที่ต้องการนะครับรุ่นนี้ที่ผมต้องการนะเพราะว่า รุ่นนี้จะอร่อยมากนะเวลาเอาไปเฮ็ดกินนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับเต็มปากมาเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็น เดี๋ยวผมจะเอาแรมสถานคว้างลงนะ เดี๋ยวผมปลดตัวนี้กัน นะครับ โอ้คือว่า ไม้เนี่ยเด็ดมากเลยนะผมบอกไว้เลยเพราะว่าอย่างเพราะว่าน้ำกำลังแห้งเนาะแล้วปลาป่าป่าแบบบ่อใหญ่ๆนี่ป่าจะมาขอนอยู่หม่องเดียวนะปลาช่อนนะถือว่าเยอะมากนะครับมือนี้มั่นเลยนะโอ้โหนี่นี่ดู นี่ถุงดำนะให้ดูดูเป็นโอ้โหตีแป๊บเดียวนะครับ ถือว่ามันนับลุ้นนะถ้าลุ้นนี่ <laughs> ถ้าถ้านับลุ้นนี่คือสิแบบ เกือบหาน่าจะหาสิบตัวได้นะครับขนาดยังบ่คำนะหลังเลิกงานนะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อเป็นแหลมสถานคว้างลงนะครับไป เหยื่อตัวนี้แหลมสถานคลองนี่จะเนื้อยางนุ่มนะครับแล้วเวลากัดนี่ มันจะปิดเวลาปลากัดเนี่ยมันจะแบบติดพอดีเลยนะ ดูเลยว่า ปลาช่อนจะสนใจวะนะ เจอแหลมสถานคลองมันจะหนาว มา ลองดูเอ้ยกัดแล้วนี่อยู่ครับอยู่ติดเป็นโดนนะครับ อือหือโอ้โหติดเป็นโดนนะรุดท่านี่ โอ้โหบ่าเอ้ย รุดนะครับ โอ้โหรุดนะแหลมสถานคลองนะครับ เอาไหมว่าเป็นยังนะครับ คือว่ามันกัดบ่เต็มนะเมื่อกี้ถ้ากัดบ่เต็มนี่รุดนะถ้ากัดเต็มปากนี่คือว่า ยังไงก็อยู่เลย โอ้โห โอ้โหกัดไม่โดนนะครับเฮ้ย โอ้โห กัดอีกแล้ววะ วะ โอ้โห รุดนะ คือว่ากัดเป็นโดนวะคือบ่ดุดคือบ่บ่ติดขึ้นมา ให้ตายสิ เนี่ยเต็มคาราเบลเลยนะ กัด อยู่อยู่ดอกนี้อยู่โอ้โห โอ้ มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ อืม อืมขึ้นมา โอ้โหโอ้โหไงตัวนี้ไง นะครับต้องเดินไปนี่เนี่ย ไปเดินหามันนะเพราะว่าตัวใหญ่มากตัวนี้ นี่ครับ ใส่แบบโอ้โห ใส่โล่นะครับใส่โล่คือว่าเยอะมากนะ ไปปลดปลา คือว่าเต็มปากเลยนี่ดู แหลมสถานของนะครับ ติดไงนะ ไปเข้าถุงไปน้อง กัดไม่โดน เติม อยู่อยู่ดอกนี้อยู่ ต้องรีบงัดเลยนะเพราะว่าถ้ามันกัดแล้วมัน แบบ กระชากไปเลยนะ พยายามอย่าให้มันดิ้นแห้งเพราะว่าเดี๋ยวปลาตัวอื่นติดไอ้ตกใจนะ โอ้ ใส่งามเลย นะครับ เต็มปากเลยนะครับแหลมสถานคลองนะอือหือ แต้มที่เท่าใดแล้ววะเนี่ย ไม่ต้องนับนะครับเราไปเรื่อยๆครับผม ไปไหนวะนั่น อยู่ไหมอยู่ครับอยู่ดอกนี้มากัดจ้อๆเลยโอ้ โอ้ ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก โห ฮะ เอาปะครับเนี่ย เอาอีหลีบ่ ฮะ มาเอานี่ ไอ้มาครับเพ โอ้โห ครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรถือว่าเด็ดมากนะครับ ถือว่าไอ้เราเสียเดี๋ยวเอาไปเรานะ อืมเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หืม ครับมาอีกแล้วครับผม โหงามๆเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเอาปลาขึ้นไปให้ไอ้เรานะ เพราะว่าไอ้เพิ่นมาจะใส่บุ คนรู้จักกันนะครับก็เลยเสียวปลาไอ้เพิ่นนะ เดือดสาดเลยวะ ไป ขึ้นฝั่งกันนะครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นฝั่งมาแล้วเขาก็เอาปลาให้พี่พลนะครับเนาะนี่พี่พลนะครับนะเราเบิ่งกันเลยว่าเขาได้จากแต้มนะไปพี่พลเดี๋ยวเปิดถุงให้ผมดูหน่อยครับ นะครับเขาให้พี่พลหมดเลยนะ โอ้โห ดู ตีแป๊บเดียวนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ ไปเดี๋ยวเขาให้พี่พลแล้วก็เขาลงไปตกต่อนะครับแก้ว ครับหลังจากที่เขาปลาให้พี่พลแล้วนะเดี๋ยวเขาลงไปตีต่อนะครับหลังจากนี้โจพานอุดรก็สิแบบตกไปตกไปไปเลยนะเพราะว่าถุงมันมี <laughs> ไปผมลุยกันเลย คือว่าแบบทางลงนี่แบบหกมากนะ พ่อยางลงเดนะ คือนกนกดูนก ดูนกมันเดินนะ เดี๋ยวเขาจะล่องเดินแบบในน้ำนะ ว่า ถ้าเดินแบบขางฟังนี่ยุงจะเยอะมากแต่เขาเดินในน้ำจะบ่มียุงนะ นี่ใบริ้วเดียวกลับมาดูกันเลยว่า จะเด็ดไหมนะครับ โอเคนะ เขาถอดเกลือไว้นี่แล้วเขาก็เดินลงไปเลย พ่นมา พ่นยืนอยู่นี่ก็จะกัดอยู่ติ โอ้โหมาเป็นฝูงเลยดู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 แต่ละตัว มาเป็นฝูงเลย คือว่ามันหยาดกันนะ อ๋อตัวเด็กกัดก้อนเนาะ หวดอยู่ครับอยู่ดอกนี้อยู่ น้ำตื้นๆนะ นี่มาแล้วครับผม ใส่แบบโอ้โหงามๆเลยนะ เย็นนี้ต้องเป็นลุยสวนแน่นอนไปในห้องปลดป่านะครับ มาใส่ถุงไปเลยถุงนั่นไหนก็เจ้าแล้วนะเหลือแต่ถุงนี้นะใส่ไปรถเพื่อมันอยู่นะถ้าบ่อยู่กับปล่อยมันถ้ามันอยู่ก็ เสร็จแล้วเย็นนี้ต้องเป็นลุยสวนแน่นอน ดูดู เออกัดไม่โดน ปึ้งโอ้โหอยู่ครับอยู่ดอกนี้อยู่ มา โห ดูเหอะนะ ตัวใส่งามมากนะครับตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถุงเขาบ่ <laughs> นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ น้ำน้ำนวลๆนะครับ โอ้โหอยู่ถุงมาวะถ้าอยู่ถุงนี่เอาเลยเนี่ย ถ้าบ่อยู่ถุงนี่คือแบบปล่อยมันไปนะ ใหญ่มากตัวนี้ ใส่ถุงลองดูนะครับ เอา ใส่ถุงไปเลย ดูถุง <laughs> ดูเนี่ย บ้าเอ้ย ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะ โอ้เพียบเลยว่ะปลาช่อนไหมไปอยู่กลางบ่อนะ ไปอยู่อย่างกลางบ่อ น้ำตื้นๆนี่เห็นตัวมาเลยนะเป็นคลื่นมาเลยนะ แต่ละหมองแม่งยังเด็ด ดูน้ำน้ำบ่เลิกนะน้ำแบบตื้นๆนั่นเห็นบ่ ไล่กัดปลาหน่อยเป็นฝูงเป็นฝูงเลย ถ้าตีถึงนี่ไม่ต้องห่วง ได้งัดแน่นอนนั่นเห็นบ่ นั่นนะเป็นคลื่นตามมาเลยเห็นบ่ ไข่มันจะกัดแบบหากัดปลาหน่อยประมาณนั้น เยอะโคตรเด็ดอะ แต่ละตัวก็มันน้อยๆนะ ตึม ตึมหวดหวดดอกนี้อยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้ว มา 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 เออ เออ โห ดูเถอะ หืม โอเคเลยใส่นี่ มา เอีย นี่ครับ หืม คือหัวโตนะตัวนี้นะ หัวโตเราปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันไปนะ ว้า แบบน้ำมันตื้นมาก ไปแล้ว เด็ดเด็ดเด็ดเลย หายไปไหนหมดแล้ว ตกใจวะ เอ้ย เช็คสายเช็คสาย ดูซะก่อนดูซะก่อน หวดหวดหวดเข้าสิ อืมอืม เอ้ย โอ้กว่าจะงานมาถึงนะเอาต้องเลือกเอานะเอาแบบตัวอ้วนๆนะไปเฮ็ดกิน นี่ตัวนี้โอเคเลยนะ โอเค ตัวนี้ก็จะแบบ ใส่แบบคีปเปอร์ไว้นะกลัวไว้ ครับเพราะว่า บ่มีถุงใส่ โอ้ เอ อย่างรุดเลยวะ จุดใดเนี่ย อยู่ดอกนี้อยู่อยู่ดอกนี้อยู่นะครับ อืม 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 ว้าว ไซส์ไม่ใหญ่นะเป็นไซส์แบบปอกๆเท่ากับอ้วนนะเฮ้ย ถ้าเขาเอามันจะเป็นอย่างบ่วะ อยากได้อยู่นะแต่ว่า คือว่าถุงเต็มแล้วนะครับ บ้าเอ้ย ตัวงามอ่ะใส่งาม ใส่อ้วนแบบอ้วนตับเลยนะ เดี๋ยวต้องหาถุงใส่ซะไปหลังจากที่เราได้ปลดปลาแล้วนะ โอ้ แต่งเหยื่อของเราต่อนะครับ คือว่าลอยเลยนะ ลอยมาไล่นะ คอยแบบตีมาข้างฟัง เป็นคืนออกมาถ้ามันอยู่นะ ก็จะเห็นแบบเม็ดฟอร์ดขึ้นมาเลยนะถ้ามันอยู่จุดใดจุดใดปลาช่อนนะ ว่าน้ำมันตื้นนะ ตีไกลมากลมทรง เอ้ยเอ้ยกัดไม่โดน กัดโดนไหมทรงไซ เช็คสายก่อนเช็คสายก่อน เอ้ยเอาแล้วโอ้โหขาด โหขาดนะครับ โห ขาดเลย โหโดดเห็นว่ากระโดดแบบเหยื่อติดปากมันไปน้ำนะครับ อือหือ เสียดายมากนะครับ โห เหยื่อหมดแล้วนะครับโอ้โหเสียดายมาก มันไหนเห็ดขาดเลยวะ หืม โอ้เมื่อกี้นี่ขาดแล้วครับโอ้โหอุตส่าห์แบบทรงสายแบบแบบงามๆเลยนะขาดนะ อือหือผมไม่ได้เอาสายหนามากนะครับเนาะก็เลยต้องกลับบ้านไปแล้วนะ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรสำหรับวันนี้นะครับหลังเลิกงานก็คือว่าโอเคนะครับผ่านนะถือว่ามั่นมือเลยนะมือนี้ก็ได้ให้พี่พลไปแล้วก็เฮ้าเก็บไปนี่ดู ใส่ถุงหัดใส่ถุงไปแล้วประมาณสามตัวสี่ตัวนะก็ไปเฮ็ดกินนะก็ฝากผลงานผมด้วยในช่องโจพรานอุดรเดี๋ยวมือหน้าเขามาแก้มือใหม่เพราะว่า แบบน้ำตื้นๆแบบนี้ยังเหลือเยอะนะเยอะนะนะถ้าจะสร้างคอนเทนต์นะร้อยตัวเนี่ยมือเดียวเนี่ยโอ้โห ผ่านเลยแต่ที่ผมหลุดไปประมาณแบบโอ้โหแต่แต่หลุดเกือบร้อยนะผมคิดว่านะ โอ้โหไม้งามมากไปเดี๋ยวขึ้นฟังกันเลยนะเพราะว่าก็เริ่มบรรยากาศก็เริ่มค่ำลงแน่นะก็ถือว่ามีผลงานของผมหลังจากนี้โจพานุดรจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่ในที่หน้าสวัสดีครับโอ้ลิ้นรั่วนะว่าเมื่อยนะไป โอ้ไม้งามมาก โคตรแจ๋วอะ